ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงวัดป่าวชิรบรรพตนะคะ ก็มีคนสอบถามกันมามากเลยเวลาเข้าปฏิบัติธรรมที่วัดป่าวชิรบรรพตเราจะต้องทำอย่างไรบ้างนะคะ ค่ะ คือการเข้าไปปฏิบัติธรรมที่วัดป่าวชิรบรรพตนั้นสามารถเข้าไปได้ทุกวันนะคะ แล้วก็มีขั้นตอน ดังนี้นะคะ ก็คือขั้นตอนที่หนึ่งก็คือขอใบอนุญาตเข้าปฏิบัติปฏิบัติธรรมจากพระสงฆ์ แต่ในกรณีที่เข้ามาแล้ว คนกำลังปฏิบัติธรรมกันอยู่นะคะ ก็ต้องขอให้ทางญาติโยมหรือผู้ที่จะเข้ามาปฏิบัติธรรมนะคะ ต้องรอนิดนึงนะคะ รอจนกว่าจะทำข้อวัดเสร็จนะคะ อย่างเช่นสวดมนต์นั่งสมาธิเสร็จนะคะ จึงเข้าไปพบ ท่านพระสงฆ์ได้เพื่อขอใบอนุญาตเข้าปฏิบัติธรรมนะคะ เมื่อได้ อนุญาตใบอนุญาตปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ยขั้นต่อไปก็คือต้องลงทะเบียนนะคะ ลงทะเบียนเข้าปฏิบัติธรรมให้เข้าไปลงทะเบียนที่สำนักงานหรือห้องผ้า ซึ่งจะอยู่ที่ด้านในของวัดเดินตรงเข้าไปนะคะ จากศาลาเนี่ยเดินตรงเข้าไปด้านในสุดนะคะ จะมีอาคารสี่ชั้น ด้านตรงเข้าไปเลยนะคะ แล้วก็จะมีออฟฟิศอยู่ด้านล่าง เข้าไปติดต่อลงทะเบียน ที่ห้องสำนักงานได้เลยนะคะ แล้วก็ในห้องสำนักงานเนี่ยก็จะมีเวลาด้วยนะคะ เวลาในการที่ปฏิบัติ ในการลงทะเบียน เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องสำรวจนิดนึงว่าเวลาไหนบ้างที่ทางห้องทะเบียนนะคะ เขาเปิดให้ลงทะเบียนนะคะ และเมื่อได้ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ให้รับเสื้อผ้าชุดปฏิบัติธรรม เครื่องใช้เครื่องใช้ที่ห้องเครื่องใช้ต่างๆที่ห้องสำนักงานนะคะ ซึ่งส่วนมากแล้วก็จะมีชุดปฏิบัติธรรม ฟูกที่นอน ผ้าปูที่มอนผ้าปูที่นอน หมอน ผ้าห่มนะคะ สามารถรับได้ที่ห้อง สำนักงานเลยนะคะ แล้วก็จะมีในกรณีที่อยู่ที่คอนโดสี่ชั้นเนี่ยก็จะมีกุญแจแล้วก็คีย์การ์ดให้ ซึ่งจะมีค่ามัดจำกุญแจเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยบาท และเมื่อเมื่อกลับไปขอคืนก็จะได้รับเงินหนึ่งร้อยบาทนั้นคืนนะคะ ข้อที่สี่นะคะคือต้องปฏิบัติตามข้อวัด ซึ่งข้อวัดเนี่ยจะต้องตื่นตั้งแต่ประมาณตีสามเพื่อทำข้อวัดประมาณตีสามห้าสิบนะคะ ตอนคือคือทำวัดเช้านั่นเอง ส่วนในรายละเอียดของข้อวัดนะคะ ญาติโยมหรือผู้ที่ปฏิบัติธรรมสามารถไปดูในหนังสือสวดมนต์ประมาณหน้าที่หนึ่งหรือหน้าที่สองได้เลยค่ะ ว่ามีรายละเอียดที่จะต้องทำอะไรบ้างในแต่ละวันนะคะ ลำดับถัดไปคือข้อข้อที่ห้าลำดับขั้นในการ ตักอาหาร นะคะทีนี้เนี่ยในการตักอาหารเนี่ยทางทางเนื่องจากเวลาของเราเนี่ยมีจำกัดมากเลยอาจจะใช้เวลาไม่มากถ้าในกรณีที่คนเยอะๆเนี่ยเพราะฉะนั้นน่ะเราต้องขอความร่วมมือกับญาติโยมหรือผู้ปฏิบัติธรรมทุกท่านทุกท่านช่วยช่วยกัน ทำตามลำดับขั้นตอนของทางที่ทางพระแนะนำนะคะแล้วมีข้อสังเกตนิดนึงก็คือว่าเวลาตักนะให้รีบตักนิดนึงตักได้นะคะจะตักมากเท่าไหร่ก็ได้แต่เพียงแต่ขอทานให้หมดทานให้อิ่มเพราะว่าเราจะทานแค่มื้อเดียวเท่านั้นนะคะเมื่อตักเสร็จก็จะตักได้รอบเดียวเท่านั้นนะคะต้องรีบตักพอตักเสร็จแล้วเนี่ยให้เดินออกไปทางด้านซ้ายมือซึ่งเป็นทางห้องสังฆทานกับห้องระหว่างห้องสังฆทานกับห้องน้ำนะคะเพื่อเดินกลับไปณที่นั่งของตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะคะค่ะข้อที่หกการใช้รถไฟฟ้าและจากรถจักรยานนะคะถ้าใครที่ต้องการที่จะใช้รถไฟฟ้าก็สามารถใช้ได้นะคะเพียงแต่กุญแจนั้นไม่ควรที่จะเสียบไว้ที่รถนะคะและไม่ควรจะเก็บไว้ส่วนตัวแล้วก็จะต้องเอาไปไว้ที่กล่องที่เขาใช้สำหรับกุญแจไว้ใส่สำหรับ ใส่กุญแจไฟฟ้าโดยเฉพาะส่วนการจอดรถนะคะขอให้จอดรถเป็นที่เป็นทางเขาจะมีที่ให้จอดว่าจอดตรงไหนบ้างนะคะเพื่อให้เป็นระเบียบนะคะเพื่อให้ญาติโยมท่านอื่นที่เขาขับรถเข้ามาจะได้มีที่จอดรถด้วยนะคะ ข้อที่เจ็ดการเก็บรองเท้าให้เป็นระเบียบในกรณีที่เข้ามาที่ศาลาแล้วนั้น ไม่ให้ไม่ควรที่จะถอดรองเท้าไว้ตามพื้นด้านนอกมันจะมีห้องสำหรับเก็บรองเท้าโดยเฉพาะนะคะเพื่อที่ เพราะว่าทางวัดเราเนี่ยมีหมาเยอะแล้วหมาเนี่ยอาจจะอาจจะมาคาบรองเท้าไปซึ่งทำให้รองเท้าหายไปได้นะคะแล้วก็ป้องกันอุบัติเหตุที่เกิดจากการสะดุดด้วยเพราะเราก็มีญาติโยมหลายท่านนะคะที่มาทำบุญแล้วอาจจะเป็นคนแก่ด้วยมีรถเข็นด้วยก็เพื่อความสะดวกต่อส่วนรวมรบกวน ญาติโยมที่ปฏิบัติธรรมทั้งหลายเนี่ยช่วยเอารองเท้าไปเก็บในกล่องให้เป็นระเบียบด้วยนะคะข้อที่แปดคือห้ามใช้โทรศัพท์ระหว่างทำข้อวัตรนะคะอย่างเช่นในการทำวัดเช้านะคะการสวดมนต์ไหว้พระการนั่งสมาธิสวดมนต์นะคะก็รบกวนให้ญาติโยมเนี่ย ปิดเสียงนะคะเพื่อที่จะไม่ให้ไปรบกวนผู้อื่นนะคะในการปฏิบัติธรรมนะคะข้อที่เก้าแต่ในกรณีที่ญาติโยมเนี่ยอยู่หลายวันก็สามารถนำเสื้อผ้าที่ใช้แล้วนะคะที่ใส่แล้วนะมาผลัดเปลี่ยนในแต่ละวันตามเวลาที่ทางวัดกำหนดนะคะ ข้อที่สิบ ก็ทำความสะอาดห้องพักพื้นที่ส่วนกลางนะคะก็ก็เมื่อเราอยู่พักอาศัยเราก็ทำความสะอาดห้องพักและพื้นที่ส่วนกลางเพื่อที่จะได้ให้ผู้ปฏิบัติผู้ปฏิบัติธรรมคนอื่นๆได้เข้ามาพักได้แล้วก็สะอาดนะคะแล้วถ้าเผื่อมี น้ำรั่วนะคะ ไฟไม่ติดหรืออุปกรณ์ไฟฟ้าใดๆเสียหรือมีอุปกรณ์อื่นๆในห้องพักเสียหายก็สามารถแจ้งที่ เอ่อสำนักงาน เอ่อของสำนักงานได้เพื่อให้เขาเนี่ยเพื่อแจ้งทางช่างให้มาซ่อมแซมนะคะ แล้วก็คนที่ใช้ถัดไปก็จะได้เข้ามาใช้เอ่อได้ด้วยนะคะค่ะข้อสิบเอ็ดเวลาเอ่อลาสิกขานะคะการลาสิกขาเนี่ยก็จะมีเวลาประมาณสัก สิบเอ็ดโมงเช้าหลังจากทำกิจช่วงเช้าเสร็จมีการล้างจานหรือทำเอ่อทำข้อวัดช่วงเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็สามารถลาสิกขากับพระได้นะคะแล้วก็คืนของที่ห้องสำนักงานได้เลยนะคะและการคืนของนี้ก็จะมีช่วงเวลาเหมือนกันขอให้เพื่อนๆศึกษาให้ดีว่าเป็นเวลาไหนบ้างเพราะถ้าเผื่อทำอะไรเสร็จแล้วเนี่ยอาจจะเป็นช่วงที่เขาพักพอดีก็อาจจะต้องรอเวลานานจนถึงเวลาที่เขากำหนดให้คืนนะคะก็เนี่ยคือขั้นตอนเบื้องต้นในการเข้าปฏิบัติธรรมที่วัดป่าวชิรบรรพตก็มาเล่าสู่กันฟังค่ะขอบคุณค่ะ